อะไรนะลูก
จะอาบน้ำครับ
อาบน้ำที่ไหนลูก
อาบน้ำห้องน้ำครับ
อยากอาบน้ำเหรอครับ
ห้องน้ำครับ
วันนี้หนูเป็นกู๊ดบอยไหมลูก
เป็นครับ
เป็นกู๊ดบอยเหรอครับ
เป็นครับเป็น
คิดถึงน้องแฝดไหม
คิดถึงครับ
รักน้องแฝดไหม
รักครับรักครับ
รักไหมครับ
รัก รักครับ
รักเหรอ
รักที่สุดครับรักที่สุดครับรักที่สุดครับ รักที่สุดครับรักที่สุดครับ
เหรอ
รักที่สุดครับ
หนูเป็นคนดีไหมครับ
รักที่สุดครับเป็นคนดีครับ
หนูเป็นคนดีไหมครับ
เป็นคนดีครับ
หนูเป็นเด็กดีไหมครับ
เป็นคนดี เป็นเด็กดีครับเป็นเด็กดีครับ
แล้วหนูดื้อไหม หนู
ไม่ตู้ครับ
แกล้งเพื่อนไหม
ไม่แกล้งครับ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 ไม่แกล้ง
แล้ววันนี้ทำไมหัวโน หนูไปทำอะไรมาลูก
วันนี้ หนูรูดหัวแตกครับ
หรอ
แล้วป้าไม่ได้นอนหนูเลยครับ
วันนี้ป้าดุหนูไหมครับ
ถูกครับ
ดุเรื่องอะไรลูก
หนูร่นว่า อย่าทำหกใส่ที่นอน ไม่ได้หดเลยครับ
ทำอะไรหกใส่ที่นอนครับ
ไม่ได้ทำครับมันหกบนพื้น ไม่ใช่หกใส่ที่นอนครับไม่ชัวร์ครับ
หรอ แล้วหนูฟังป้าไหม ป้าดุอะ
ฟังครับ ฟังครับ
ฟังหรือว่าเถียงป้า
ฟังครับ
หนูเถียงป้าไม่ใช่เหรอลูก
เพียงครับ
แล้วหนูรักป้าไหมครับ
รักครับ
รักป้าเท่าไหนลูก
แล้วป้าเข้ามาครับแล้วป้าเข้ามาครับแล้วป้าเข้ามาครับ
หรอ
ครับ
รักใครอีกครับ
รับไปแล้วแล้ว
รักใครอีกครับ
รับ
น้องพูดดีๆลูกรักใครอีก
รับเพลา รับเพมลาครับ
อะไรนะ
รับเพมลาครับ
น้องพูดดีๆ
รับเพปุตาครับ
รักพ่ออะไร
รับเทปตาครับ
รักเทวดา รักพระเจ้าไงลูก
รับเทปตา
พระเจ้าไงครับ รักพระเจ้า
รับเปปตา
เหรอ
เทปตา
คิดถึงน้องแฝดไหมครับ
คิดถึงครับ
คิดถึงรักน้องแฝดไหม
แล้วก็เอามาดีครับ
อืม
รับเอามาดีครับ
อืม
รับเอามาดีครับ
หนูอาบน้ำเองได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ
อาบเองเหรอ
อาบเองครับ อาบเองครับ
ถูบู่ไหม
ทุบปูครับ ทุบปูครับจะอาบน้ำครับ
ป่าลูกป่าป้าพาไปอาบน้ำ โอเค บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย สุดๆดีนะ